สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ฝน
เรามาให้ข้าวแกะกับวัว
มาให้หญ้าไหมคะ
ใช่
ค่ะ ไปดูค่ะ มาให้หญ้าแกะกับวัวโอ้ยไม่ใช่วัวสิม้า
แล้ว ม้าเราพูดผิด
เออ เราพูดผิด เดี๋ยวเรามาถามเขา
มันไม่ใช่ไอศครีมแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แบบบัว
มีแบบกรวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกินนะคะ ไปให้อาหารก่อนค่ะ ยังค่ะ
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
แล้วมันจะได้หญ้าด้วย
อ๋อย่าต้องซื้อเพิ่ม
อ๋อหญ้าต้องซื้อเพิ่ม โอเค โอ้เอานี่ อันนี้
รับหญ้าด้วยไหมคะ
รับหญ้าด้วยค่ะ
รับกี่กรัมคะกรัมละ40ค่ะ
กำละ40 3 กำละ3 กำค่ะ
อุ้ยมันขึ้นกันอ่ะ
นี่นะคะ ป้อนหญ้าสัตว์ค่ะ พี่ถือเลยค่ะ
ระวังหญ้าบาดมือด้วยนะ
ระวังหญ้าบาดมือด้วยจ้า
เอาไว้ถือนะ
ขอบคุณค่ะ
ลุง ป้าถือนะ
อ๋อ ขับรถไปเหรอคะ พี่วีเขาบอกว่าขับรถเข้าชมได้นะ
ได้ค่ะไปได้4 จุด
4 จุด
จุดแรกเป็นแปลงป้อนแกะจุดที่2เป็นทุ่งดอกไม้ค่ะ
อ่าฮะ
จอดรถถ่ายภาพได้ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
จุดที่3อยู่ด้านในโรงคาวบอยนะคะ
ค่ะ
มีกิจกรรมเพิ่มเติมตรงนั้นลูกค้าซื้อเพิ่มเองค่ะ
ค่ะ
จุดสุดท้ายทางออกเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียมค่ะ
ค่ะ
สวนสัตว์เผือกนะคะ
ค่ะ โอเค ไปค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าข้างในนี่ก่อน
แต่เราให้ก่อนได้ โอเค ไปค่ะ
อีกหนึ่งกรัม
อ้าว <laughs> ป้าคิดว่าหนูถือไปแล้ว
เลือกเลยจะให้อะไร
หนูจะให้วัวโอ้ ในม้า
ม้ากับแกะค่ะ
ในม้า
ม้าอยู่ทางนี้นะ
ไปให้ม้า
นู้นทางนู้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนค่ะ ไปก่อนค่ะ
ทำเราไม่อยากให้อ่ะหนูอยากให้ ม้า
นู่นไงหนูค่อยเดินไปทางนู้นไงคะ
โอ้นั่นไงม้า
ใช่ เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้ม้าอันหนึ่งนะคะ
มันมาแล้ว
โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ยมันมาแล้วพี่ฝนยังไม่ได้เดินไปไหนยกสูงสูงลูก
เอ้ย
ยกสูงสูง
มาลุงอ่ะ
นี่พวกเธอจะมารุมฉันไม่ได้นะ
ลุง หวัดดี หวัดดี
มาค่ะ เฮ้ยเธออย่าเพิ่งกิน
เธออย่าเพิ่งกินหยุดเลย
ฉันยังไม่ได้เดินไปถึงที่ไหนเลยนะ เธอก็มาแย่งฉันแล้วนะ พี่ฝน
เฮ้ย
พี่ฝนดูสิ
เฮ้ย
พี่ฝนดูสิ
แพะ แพะ
ลุ
แพะ
งรีบเดินมาสิ
แพะ
พี่เดินมาแล้ว เดี๋ยวไมค์มันจะเสียงไม่ดังนะ นี่เขามีชิงช้าในนี้ด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ นางตามเรามาแบบไม่ไปไหนเลยนางจะกินของเราให้หมด ไปค่ะ ระวังขี้แกะด้วยนะ มีขี้แกะ ไม่ต้องแล้วจ้า
เฮ้ยมา
ไหนเอาไม้ให้ลุง เดินห่างลุงไม้แตกหมด เอาไม้ให้ลุงไป
วันนี้เรามาให้อาหารแพะนะครับ
ตัวมันโตหมดแล้ว
แกะไหม
เอาไม่ใช่ดิอาหารแกะ
แกะ
<laughs> ดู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  มาแล้วมาเลยเอา
ไม่ให้ อันนี้ไม่ให้เอาไว้ให้ม้านะ
เดี๋ยวจะแบ่งให้เลย มา
แกะไปกินกับลุงนู่น
อันนี้มา
ไปกินกับลุง ส่วนเด็กคนนี้ก็เล่นชิงช้านะคะ เด็กคนนี้ พี่ฝนไม่ยอมมาช่วยลุงเลยนะ
มาถ่ายใกล้ๆหน่อยดิ
ลุงโดนแกะลุมแล้วพี่ฝน
มาถ่ายใกล้ๆหน่อย
ลุงโดนแกะลุม
เร็ว มาถ่ายใกล้ๆหน่อยให้เห็นหน้าแกะชัดๆหน่อย
เนี่ยชัดแล้ว
ซูมดิ 2x อ่ะ
ไม่ต้องเอ็กแล้วค่ะพี่ มันชัดมากเลย เฮ้ย
อดอยากจากไหนมาเอ้า
พี่นั่งเล่นดีๆค่ะ นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ คนนั้นก็เล่นชิงช้านะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ฝนลองนั่งดีๆสิคะ เดี๋ยวป้าถ่ายวิดีโอให้แล้ว ให้ป้าถ่ายวิดีโอให้ นี่
มา เดี๋ยวระวังโดนนะ ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
เขาแกว่งได้พี่วีแค่นั้นเอง
เดี๋ยวโดน พอแล้ว เดี๋ยวเรา มาเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นบ้าง
เนี่ยค่ะ
ที่นี่ก็คือฟาร์มโชคชัยนะครับเราจะเห็นว่า
นี่หนูขอขึ้นดิ
มีฝูงแกะเยอะเลยนะคร
หนูขอขึ้นั
บ
ลุงแกงให้หนูนะ
มีสี่สามสี่ตัวนี่คือไม่ไปไหนเลย ดู มามองเรานะทุกคน
ไอ้ยา
นางมามองเพื่อจะกินหญ้าบนหัวเรา เราเอาหญ้าไว้บนหัว เราจะเอาหญ้าไปให้พี่ฝนเอาไปให้ ม้าที่นู่นนะคะ จะมีม้าทางนู้นนะคะ เอาไปให้ม้าได้ สนุกใหญ่เลย เด็กน้อย สนุกใหญ่เลยค่ะ
อะไร เอาอีกเหรอ นี่ไงม้า
วัว วัวนี่คือวัวค่ะ
วัว
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ตามตลอดเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็ให้หญ้าแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปทางนู้นนะคะโอ้เราจะขับรถไปค่ะ ไปถ่ายรูปกับดอกไม้แล้วก็ไปที่
ไปนู่นแล้ว
ฟาร์มของม้านะคะ เราจะเอาหญ้าตัวนี้ไปให้ม้านะคะ นางก็เดินตามเรามานะคะ เจ้าแกะน้อย มาแล้วค่ะนวีกำลังจะขับรถมารับพวกเราแล้วนะคะ ทั้งหมดเราก็เลยรวมเป็น250หรือ150นี่แหละเราจำไม่ได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ ไปค่ะขึ้นรถค่ะ
ทุกคนนั่งด้านด้วย
ได้ค่ะ ไปค่ะ เราก็ขึ้นบนรถแล้วนะคะ เราก็จะขับไปข้างในฟาร์มโชคชัยนะคะ เพื่อที่จะไปดูรอบๆฟาร์มนะคะ
อุ้ยอยากขี่รถ แต่ค่ะ
ขับไปจอดตรงดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปตรงดอกไม้กันนะคะ เมื่อกี้เราเล่นกับน้องแกะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยน้องอะไรนะพี่ลีแกะแล้วเนาะ เล่นกับแกะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะวิวภูเขา ทุกคนและนี่ก็คือจุดที่สองนะคะ ที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้ากับดอกไม้นะคะ เราก็จะเดินเข้าไปดูนะคะ มีรถม้าให้นั่งถ่ายรูปด้วยนะพี่ฝน อยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่โชคชัย
ฟาร์มโชคชัยอยู่ตรงโซนไหนคะ
ฟาร์มโชคชัย ฮะ
ทุ่งหญ้ากับดอกไม้ นี่ไป พี่ฝนไปขึ้นรถม้าได้นะคะ เดี๋ยวเด็กจะไปขึ้นรถม้านะคะ
หนูจะพามันไป
เด็กขึ้นมาแล้วโอ้ย
ไป
พาลุงขึ้นเหรอคะ พาลุงขึ้นเหรอคะ ดอกดาวเรืองเขากำลังปลูกอยู่นะคะ
ไป
โอ้วิวทางนู้นสวยมากค่ะ เป็นภูเขาค่ะ
ถ่ายรูปเล่นเลย
ถ่ายรูปเล่นเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน
แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุด stop หมีหมี
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้สองลุงก็กำลัง
สนุกไหม
สนุก
ขึ้นรถไถกันนะคะโอ้สองลุงหนึ่งลุงกับเจ้าหนึ่งหลานนะคะ
แต่ถ้าเห็นม้าสนุกมากๆ
<laughs> สองคนค่ะสองคน
วันนี้เราเป็น เรียกว่าอะไรนะเป็นเกษตรกรใช่ไหม
<laughs> ใช่ เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวฟาร์มนะคะ
ทำฟาร์มมาหนึ่งนะครับ
มาขับรถก่อน
เป็นเด็กฟาร์ม
โอ
เราจะไถนาแล้วไปไป
้
ไปไปหมี
ไปได้แล้วไปต่อได้แล้วค่ะ ไปคันค่ะ
ไปเดี๋ยวลุงลงก่อนนะ
ทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบว่า สวนดอกไม้นะคะ เป็น
เริ่มหมดเวลาแล้ว
โอเคค่ะ เราจะมาถ่ายรูปลุงกันก่อนนะคะ
ย้อนแสงเลยนะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงของม้าแล้วนะคะ คอกม้าค่ะ ซึ่งเราจะมาทำอะไรคะพี่บอล
มาให้อาหารมา
มาให้อาหารม้าค่ะ ไปค่ะ เดินไปทางนู้นไปให้อาหารม้าทางนี้นะคะ
Let's go มาบ้านกันเลยหนูจะให้
ตามมาค่ะทุกคน นี่ค่ะพี่ฝนนี่ค่ะ เรียกม้ามาก่อนเยอะๆก่อน นะคะ
I E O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  E
มาแล้วค่ะ พี่ฝนอ่ะ
O E
กินไหมอ๋อมันบอกว่าเอาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
พี่เมย์มันไม่กินมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ให้หนูวางไว้อ่ะ
นี่ไง
เก่งจังเลยเธอเก่งมากเลย
เก่งจังเลยกินดิ
พี่ฝนวางไว้ค่ะ
หนูวางไว้แล้ว
วางไว้แล้วนี่อยู่ตรงนี้ เขาไม่กินน่ะ เมื่อกี้หนูให้เขาเขาไม่กินเขาพงกหัว ลุงอยากร่วมเฟรมกับมานะคะ
มา ครับผมอ่ะ ให้แล้วอ่ะ อ่ะ เอาเลยมันไม่กินเหรอกินไม่เป็นเหรออ่ะ ต้องวางไว้ฮะอ๋อหญ้ามันจิ้มจมูกมันมันเลยไม่ชอบเราทำอย่างนี้มันจิ้มจมูกไง มันก็เลยให้วาง
น่ารักมากเลย
อืม
มาสีขาวสวย
จับหัวหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจับหัวหน่อยได้ไหม อันนี้หน่อยเออ จับหัวหน่อย
อุ้ยมาเต็มเลย ดูใหญ่ขนุน
ไปดูอันนี้วัวใช่ไหม
วัว ใช่อุ้ยดูนกเต็มไปหมดเลย
ดูวัวหน่อย
ฟาร์มโชคชัยก็จะเน้นวัวนะคะ เป็นวัวนม น่าจะวัวนมนะคะ
พื้นที่ใหญ่มากนะเนี่ย
แล้วก็วัวเนื้อด้วยแหละ เนาะ เพราะว่าวัวเขาทำเป็นสเต็กด้วยนะคะ
ใช่เป็นนมวัวนั่นแหละ
ทั้งนมวัวทั้งสเต็กด้วยนะพี่วี
เพราะว่าเขามีการรีดวัวรีดนมโชว์ด้วยนะ
ก็ตรงคาวบอยไงพี่วีไม่แวะไป
ใช่
เพราะว่าเรารีบจ้า
อืม
นี่ค่ะ น้องวัวของเรา พี่ฝนเขาให้อาหารวัวนะคะ
อ่า
เขาอยากให้หญ้าวัว เยอะ
เฮ้ย นี่ดี
<laughs> มีการจับหัววัวด้วยนะคะทุกคน เยอะ ชื่ออะไรอ่ะ
เชื่องกว่าม้า เชื่องกว่าม้านะ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นเนาะ
เออชนเลย
โอเค ถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ ทุกคนเราก็เยี่ยมชมฟาร์มเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหาไอศครีมกันกินนะคะ เป็นไอศครีมนมวัวใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วหนูจะซื้ออะไรด้วยคะ
นี่ซื้อนมอัดเม็ด
อ่าฮะ นมอัดเม็ดมีรสอะไรบ้างนะ
มีรสช็อกโกแลตแล้วก็มีรสนม
แล้วหนูจะซื้อกลับใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเค ไปจิ้มเลย
ปี๊บปี๊บ
หนูจะเอาแบบโคนหรือแบบอะไรคะ
มีแบบอะไรมั่ง
นี่ค่ะ ถ้วยกับโคนค่ะ
หนูเอาแบบนี้
แบบถ้วยค่ะ ไซส์ S ใช้ S ค่ะ รสชาติอะไรคะ
หมู
นมไหมคะ เอานมไหมคะนี่นมสด
เอา
นมสด วานิลา ช็อกโกแลต
เอามะนาว
cookie and cream
เอามะนาว
เอามะนาว โอเค พี่ฝนเอาไหมโอ้พี่วีเอาไหม
เอาวานิลา
เอาวานิลา เอาแบบถ้วยหรือแบบกรวย
ทำ
เอาแบบโคนมีคน
มี เอาอันมินิหรืออันใหญ่สองอัน
มีช้อนไหมอ่ะ
อันเดียวแล้วไง
ขอช้อน
โอเค
เอาวานิลา
คนวานิลา
ในช้อนด้วย
เอาคนวานิลาด้วยนะคะ
อุ้ยดูช้อนอื่นดิ ซื้ออุ้ยซื้อแบบนี้เลย
แล้วหนูจะเอานมอัดเม็ดอันไหนคะ หนูเลือกก่อน
เอาแบบตุ๊กตาได้ไหมอ่ะ
เอาแบบตุ๊กตาเหรอคะ
ตุ๊กตา6
เดี๋ยวหนูจะซื้อตุ๊กตาอยู่แล้ว
200
หนูเอาแบบนี้ดีกว่านี่ใช่เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์กันก่อนนะคะ
อุ้ย <laughs>
<laughs> ค่ะ อันนี้ได้ไปฝากน้องนะคะ
มะนาวอร่อยมากเลย
ได้นมอัดเม็ดไปฝากน้องนะคะ อันนี้เป็นจุดซื้อของกินและของฝากนะคะ ทุกคนของฟาร์มโชคชัยนะ
เปรี้ยวๆออกหวาน
เว้ยนี่ก็เป็นนมเหมือนกันนะ อันเนี้ยเป็นลูกอมรสนมนะคะ ไปค่ะ
ๆมา อร่อย
เราจะนั่งกินหรือว่าเราจะไปบนรถเลยคะ ไปที่รถเลยแล้วลุงจะกินยังไงโอเค
กินไหมกินไหมชิมไหมคะ
ไม่กิน ไม่กินค่ะ
แล้วก็ชิมของหนูไหม
ไม่กินค่ะเพราะมันเป็นนม
นี่อันนี้ก็เจนะเพราะเป็นมะนาว
ไม่แน่ใจว่าเขาใส่นมหรือเปล่านะคะ ป้าก็เลยไม่กินดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่า
ถ้ากินอ่ะ ถ้ากินเนื้อแล้วมันก็จะเป็นไร
ก็เจแตกเลยค่ะ <laughs> ไม่ดีค่ะ ไม่ดีค่ะ ถ้าเราตั้งใจจะละเนื้อสัตว์แล้วเราก็ต้องละให้ครบ10 วันนะคะ
พอแล้วบ๊ายบายคลิปนี้
ทุกคนแล้วเราก็จะบ๊ายบายคลิปฟาร์มโชคชัยเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปกรุงเทพไปเจอน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ